เอามันเอามัน
ด้วยประมาณนั้น
เอาพอแล้วเหรอ
เอาจกจากกันเอา
ด้วยคนยืมรถได้เอามา
ยัง
จุกู
เฮ็ดน้องมันเบาเลยตาเด้อ กูเฮ็ดไปไม่กูเฮ็ดน้องมันละ
ต้องสั่งจริงใจ เอาไงเสีย
ไอ้ด้วย พี่ ไปยืมรถนะ ไปเติมให้ดอกเท่านึง
50
เท่าเดี๋ยวหน่อย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยวุ่นวายว่ะ
ดีใจครับพี่ ต้องหนาวแล้วพี่เบี้ยน
เออ
เล่นมันเล่นมันเหรอ สวยอ่ะกูไม่ได้ละเอาสู้ เฮ้ยแคนมันมีน้องจะออกมา
ว่าบ่ได้ใส่
มาเล่นยอมไม่ได้แล้วสิ
เอา
ว้ายโอ้ย ได้ยอมแพ้แล้ว เอาคมกันแล้ว
ผมว่างไปได้นี่
มีแค่วอร์มอุ่นเครื่อง แค่นั้นแหละ
ยีลงเครื่องหลังไหม
มาเออของขาของเหรอ
กูรักวิไลเตะ
เดี๋ยวเก่งแล้วนี่อ่ะ ไม่เก่งเลย
ยิ่งขักยิ่ง
เน่
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว
เดี๋ยวลงร่วมก่อนลงร่วมก่อนจีบ้ม
ไม่เอ้ยไปลงดวงกลางสนามให้เรา
นวลกันสนาม
โอ้โห ลงนวงกลางสนาม
นั่นไงเขาตั้งไว้น่ะ
ห้องน้ำ
อะไรวะ
น้ำกล้วยกรรมการ
ไม่ได้ช่องไว้เพิ่งก็แบบสิ โอ้เขาจะส่งแล้วมันจะหอยห่าง
แล้วกูบ่ขึ้นครับน่วมกูบ่ขึ้นครับ เก็บไปเลย
มาซีกูต่อยใส่น่องเพื่อน
ขอใส่มีดเลยบอสัน
อีกูส่งไปได้เอาฮีกัด เอาชีวิตกินคอนเทนต์นะ
ตายจนแบตมืดออก
มึงเศร้านี้เศร้าไหลเด้ เดี๋ยวเขาว่ากูเป็นโรคจิต
เออ
มึงที่เป็นอะไรกูทันแล้วเลย
จะไปติดคอนเทนต์นี่แหละ
มันมีนายอันคนกาฬสินธุ์แล้วนายสองคนคนทอง
เก็บฟรีป่ะเนี่ยไปตลาดมั้ยเหรอ
พงศิริ
เดี๋ยว
ยุงลาย
เออ ไอ้เหี้ยกล้องกูแม่งโนสั่นเหี้ย โอ้
นี่มึงระวังแขนรุนเรื่องมึงซี่ดึงแขนรุนแล้ว
ล้างน้ำล้างน้ำฝนเพื่อน
เจียเจีย
ล้างน้ำล้างน้ำฝนต้องมาแล้ว
เจียครับเจีย
เขาบอกว่ามึงออกจากไม่เนี่ยเขาบอกนะ
ไป
มึงเราบอกว่า
มีปัญหาแท้ มึงเก่งเปิดดอกบันตี้
สวยสวย
หลังคาแตกหลังคาแตก
เอากูให้เอาไว้มึงเล่น
พลอยโทรศัพท์มาเปิดโทรศัพท์เราก็ได้
ไม่กลัวคือไม่กลัวคือมึงน่าจะไม่เล่น เฮ้ย ถ้าซิปมันแตกก็อีกอันหนึ่งโหลดเอา ให้เอาไหม
เฮ้ยมึงย้อนกลับกูอ่ะ
ย้อนกลับอีกทีนึงจะได้กลับมาเหมือนเดิม คือจะให้ไม่ได้อะไร เออ ไม่เอาเออ ซบเหงื่อนักกีฬาเลยนะเว้ย
มันออกจะบ่อยไม่เหรอวะ
มันก็บ่อยอยู่นะแต่เขาให้กูถ่าย
นายเก
นี่โอเค ซูมเลย
ฟังนะคะพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ขอนัดหมาย ในที่แรกเพราะว่าจะนัด เวลา6 โมงเช้า แต่ว่าที่แรก
อันที่เอาตี 5เลย
กูได้มาตี 5
เหี้ยหนัก
ตี 5
ตี 4:30
ตี 5
7 โมงนะคะ
7 โมงลบ 5 ตี 2 5กับ 2เท่ากัน
เหี้ยหาคนหามกองเลย กูสาจะแบบ
ตี 3
ไม่เป็นที่ไหนวะกีฬาสี
แบ่งปันอย่างเต็มที่
แป๊บแป๊บแป๊บ
บอกเพื่อนบอก
กล้องแม่งเบลอร์ชิบหาย
ที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์มานะคะ
เป็นเกย์
มาจอดรถไปที่ โรงเรียนที่ต้องแล้วก็เดินไปว่าจะมีรถโรงเรียนไปโรงเรียนไปส่งรถโรงเรียนไปส่งอยู่นะคะ ให้เราไม่ให้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปนะลูก จอดไปที่โรงเรียนแล้วค่อยเดินออกไปหรือว่าขี่รถโรงเรียนออกไป อันนี้คือเวลานัดหมายคือเวลา7 นาฬิกานะคะทีนี้
ไปไหนนะกูลืม
คนที่มีหน้าที่ต่างๆ
เฮ้ยมีหาพ่อมึงเหรอ
เฮียมันเห็นเกย์สองใส่แว่น
ป้ายถือดรัมเมเยอร์ ทีนี้รับผิดชอบตัวเองอย่าให้เกินเวลานะคะ7 นาฬิกา
7 นาฬิกา กูด้วย ไปไหนนะกูยังไม่รู้เลย
เขานั่ง
8 โมง
8 โมง
ปลากับผมมี
8 โมง ที่โรงเรียนครับ
เขาก็มีแต่มันอยู่ใน รถล็อกไว้แล้ว
โรงเรียนครับโรงเรียน
โรงเรียนครับ โรงเรียนครับ
8 โมง
ครับ
8 โมงครับ
เสื้อบอกสองเลยเด้อ
เชื่อกูเหรอ
อาจารย์ถามไหม
9 โมงครับ
9 โมงครับ เอา9ไม่ใช่เหรอ
เจียนผมจะเก้าโมงแล้ว
ขอบคุณ
Thank you
มา
อาจารย์กูถ่ายเยอะแล้วอาจารย์ไม่ต้องถ่ายออกลุกอ่ะ
นี่การมึงดิ
กันกลับไปบ้า
ท้ายหมู่บ้านเลยที่นัด
อ๋อ
นะคะให้ไปรอที่นู่น คนที่ถือธงนะคะฝากคนที่ถือธง ให้มีความรับผิดชอบด้วย
นี่แม่งเราเหมาหมดเลยเหรอวะ
แล้ว
ฮะนี่เราเหมาชนะหมดเลยเหรอ
เออเอ้ยเปตองเราไม่ชนะ
ฮะ
เปตอง
ชนะดิ
ชนะเหรอ
เปตองชายคู่ชนะ
อ๋อแต่สู้ชนะเออ
ก็ให้มาตรงเวลา
โอ้ระดับผมแล้วพี่
ทำไมอ่ะเป็นเกย์
ตอนจะแพ้อ่อยให้เฉย เห็นไหมพี่ชนะสิพี่
พวกที่ไปกลับบ้านและไปพักไว้ให้มันแห้งใส่กางเกง
เฮ้ยกูถ่ายที่อะไรเนี่ย
แล้วหมวกกูจะแห้งทันไหม
ใส่กางเกงวอร์มมาก่อน แต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะ เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวใส่ไปเดี๋ยวตอนไปท้ายหมู่บ้านเดี๋ยวคุณจะไปเรียกเอง
โอเคฮะแสดงว่าใส่ได้
ไม่หนาวหรอกเดินก็
เดี๋ยวไปรีบเอง
นั่นแหละแสดงว่าใส่ได้
ยังไปจ้างมากถือปากคู่
น่าสนใจ
แกงไปแกงมาตีนสิขึ้นใส่ปากคู่ได้หรอ
ตั้งแต่วันที่ครูสังเกตเมื่อวานกับวันเนี้ย พี่สตาฟจะช้าสุดเลย
เพิ่งหันมา
น้ำไม่เคยเห็นหรอครับ
เพิ่งหันมา
เฮ้ย
เอากระเทา
เฮ้ย มึงว่าเจ๊เหรอ
เขากล้าว่าให้เจ๊ได้ไงวะ
ฉันก็มาก่อนพี่สตาฟก็แล้วกัน
ว้าว
ว่าพี่สตาฟช้า
พี่สตาฟบอกว่าเรามาทำไมวะ
รับส่งปกติไหมคะ
ปากกาเตีย
ไม่บอกฮะ ไม่บอก